สวัสดีค่ะเพื่อนๆ SPECPHONE ที วี ทุกคน จากการประชุมนักพัฒนาของทาง Google โดยมีการพูดถึงนวัตกรรมใหม่ๆ มากมาย และสิ่งสำคัญที่น่าสนใจสำหรับสมาร์ทโฟน ก็คงหนีไม่พ้นในเรื่องของ Android N ที่จะถูกเปิดตัวในช่วงเดือนกันยายน ถึงเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ โดย Android N นั้นจะเพิ่มความสามารถที่หลากหลาย อย่างเช่นการสนับสนุน Vulkan เอ พี ไอ ที่จะทำให้นักพัฒนาสามารถควบคุมหน่วยประมวลผลกราฟิกของอุปกรณ์ได้โดยตรง ซึ่งประโยชน์จากการใช้งาน Vulkan เอ พี ไอ นั้นจะทำให้ภาพดูสวยขึ้นมากค่ะ และมีการเคลื่อนไหวที่มีการเบลอ และมีการสะท้อนแสงของน้ำที่ให้ความสมจริงมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ซึ่งถ้าหากดูจากวิดีโอตัวอย่างแล้ว จะเห็นได้เลยว่าวิดีโอนั้นเป็นการเล่นเกม Need for Speed Limit บนโทรศัพท์มือถือ ที่เรียกได้ว่าให้ภาพสวยใกล้เคียงกับ พี ซี ขึ้นมาทุกทีค่ะ อย่าลืมกด Subscribe ให้ Channel ของเรา สวัสดีค่ะ